นี่นั่นอยู่ อันที่ข่อยสอยนำก้นเมียข่อยคือ ที่ข่อยสอยข่อยเว้านำก้นคือว่าข่อยย้านน้องมนต์คำใดที่ลาวลืมเว้า หรือคำใดคันลาวเว้าไปแบบว่าลาวบ่คิด ลาวเว้าแบบความหมายเว้าบ่คิด เว้าแบบคือว่าลาวสื่อออกไป ลาวเว้าบ่ถืกหั้นนะ แล้วความหมายของลาวเว้าตรงเกินไป อาจจะเฮ็ดให้คนบ่ถืกใจหลายคนก็มี ข่อยก็เลยสอนว่าความหมายของลาวบ่แม่นแบบนั้นเด้อ ลาวอาจจะใช้คำบ่ถืกหั้นนะน้องมนต์น่ะ จริงๆ แล้วลาวบ่ได้มีหยังดอกน้องมนต์น่ะ ลาวเว้าปึ๊ดๆๆๆ โป้งๆๆ ไป คนเว้าตรงๆ แต่ว่าลาวใช้คำบ่ถืก มันอาจจะเฮ็ดให้คนผิดหูคนโน่นนี่นั่นก็ได้นะแม่เนาะ พ่อก็เลยต้องสอนอยากอธิบายให้พี่น้องฟังว่าความหมายของเพิ่นโน่นนี่นี่นั่นจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วคืออย่างมื้อนี้น่ะ ข่อยกินข้าวเนาะ ข่อยก็บอกว่าท้องข่อยน่ะ ช่วงนี้ข่อยอ้วนก็แม่นน่ะ ข่อยอ้วน ข่อยแบบว่าข่อยเวลาคันข่อยกินข้าวเหนียว คันข่อยอิ่มแฮงแล้วข่อยสิตัน ข่อยหายใจบ่ค่อยออก ว่ามันเป็นนำความอ้วน ข่อยไปคลินิกเข้าไป หมอมันก็บอกข่อยอยู่ว่า เจ้าก็ควรสิลดความอ้วน ลดไขมัน ลดนั่นลดนี่ ข้าวเหนียวมันมีแป้งหลายก็พยายามกินข้าวเจ้า คือมื้อนี้ข่อยกินนั่นข้าวเจ้ากับลาบงัว มันก็มาเว้า เว้าหยอกหรือเว้าใส่เว้าอะไรก็บ่รู้ดอก ใครเว้าในเชิงว่าทำได้นะ กินข้าวเจ้ากับเนื้อวัวดิบ เอาจริงๆ คนเฮาคันบ่ได้ยากมันก็กินได้หมดพี่น้อง มันก็เป็นข้าวคือกัน ข้าวเจ้ามะลิมันก็ปั้นได้ กินกับลาบงัวมันก็แซ่บเด้ คันผู้เคยกินลองเบิ่งมันก็คือกันกับข้าวเหนียวนี่ล่ะ แต่เวลายามอิ่มมันน่ะมันมีแฮงท้อง ข้าวเจ้าน่ะมันบ่แน่นจุกแบบ แต่ว่าคนเฮาก็ใหญ่มาย้อนข้าวเหนียวล่ะ คนอีสาน แต่ว่า
หนูจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง
ช่วงนี้ข่อยท้องบ่ค่อยดี ข่อยเลยกิน
เดี๋ยวจะอ่านเมนต์นี้ให้ฟังนะ
ว่าพี่บ้านะ ความหมายเพิ่นนะ อ่านว่าจั่งใด
เชื่อค่ะ ว่าเวรกรรมมีจริง ดูจากครอบครัวเธอ มีแต่ตกต่ำ กรรมจากการด่าแม่ กรรมจากการเนรคุณผู้ใหญ่ใจดี กรรมจากการด่าบุปการีคนอื่น ที่สำคัญสาปแช่งแม่ที่แรงจริงๆ ขนลุกเลยค่ะ ฮ่าๆ ชาตินี้ก็ไม่มีวันเจริญค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
อันนั้นสาปแช่งเฮาเด้น่ะ เจ้าก็บาปคือกัน เจ้าสาปแช่งผู้ข่อยคันสิเว้า เจ้าบ่ได้รู้เหตุการณ์เรื่องจริงที่แท้จริง ความเป็นไปเป็นมา เจ้ามาเบิ่งคร่าวๆ เจ้าได้ยินคนเว้าแล้วเจ้าก็เว้าออกมาเองจากความรู้สึกของเจ้า คือเจ้าใส่ร้ายผู้ข่อย เจ้าบ่เข้าใจความลึกซึ้ง เบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องหน้า เจ้าก็เว้าไปตามอำเภอใจเจ้า คือเจ้าก็เป็นบาปคือกัน เจ้ามาเว้าใส่เฮาแบบนี้แม่นบ่แม่ คำว่าสาปแช่งแม่เขาบ่เคย
เอาเป็นว่าเนาะ แม่นข่อยสิด่าแม่ข่อยหรือข่อยสิเนรคุณผู้ใหญ่ใจดีกะให้มันเป็นกรรมของข่อยซะ กะคนอื่นก็อย่ามาซ้ำเติมได้ ถ้าซ้ำเติมก็สิกรรม เจ้าก็สิมีกรรมคือกัน เพราะว่าข่อยบ่ได้ว่าให้เจ้า เจ้ามาว่าให้ข่อย กรรมของข่อยข่อยก็สิใช้ไป อีกบ่โดนมันก็สิเบิดไปเองหั้นแหละ ส่วนเจริญหรือบ่เจริญ ชีวิตข่อยเกิดมาข่อยก็บ่เคยสำบายดอก ชีวิตข่อยก็ลำบาก ข่อยคิดว่าปัจจุบันนี้ข่อยมีความสุขอยู่แล้ว เพราะว่าหยัง หนึ่ง ข่อยเกิดมาข่อยบ่ได้มีรถ สอง ข่อยบ่เคยมีที่ดิน สาม ข่อยบ่เคยมีบ้านนะ สี่มาข่อยก็บ่เคยมีลูก บาดนี้ทุกอย่างที่ข่อยเว้ามาน่ะคือข่อยมีครบหมดแล้วเนาะ ถึงข่อยสิบ่ได้มีหลายเท่าคนอื่นเขา แต่หนึ่ง ข่อยก็มีความสามารถสร้างบ้านอยู่
เฮาก็มีปัจจัยที่คนควรสิมีกัน
แม่น
ถึงบ่รวย แต่ว่าเฮาก็ยังว่ามีปัจจัย
ก็คือหนึ่ง เรามีบ้าน มีรถ ไปหน้ามาหลัง ถึงมันจะเก่ามั่ง ถึงมันจะไม่แพงไม่หรูหรา แต่เราก็มีความสามารถสร้างและสร้างเนื้อสร้างตัวได้ตัวเองอะนะ
รถไม่ว่าจะแพงหรือไม่แพง จะขี้เหร่หรือไม่ขี้เหร่ จริงๆ ความหมายของรถคือเป็นยานพาหนะพาเราไปถึงที่หมาย
ไปไหนมาไหนได้สบาย
ได้เหมือนกัน
โดยที่ไม่ต้องไปหายืมคนอื่นขี่
รถบ่าวเพชรนี่ รถเก๋งห้างข่อยนี่ก็ขี่ได้รอบประเทศไทยคือกัน
แต่คำว่าบ่มีวันเจริญ แต่ข่อยคิดว่าคนหลายๆคนก็อยากมีคือข่อยนะ
คนเราถ้ารู้จักพอเพียง รู้จักใช้ชีวิตพออยู่พอกินน่ะ
แต่ข่อยคิดว่าคนหลายๆคนที่มองชีวิตข่อยกับผัวข่อยนะ เขาก็อยากมีคือข่อย แต่มันก็ยากที่จะมี เพราะว่าเพื่อหยัง เพื่อเฮาเฮ็ดบ้านหลังหนึ่ง เฮาก็บ่แม่นสิใช้เวลาแบบ อะไรที่มันได้มาง่ายๆ มันบ่มีพี่น้อง คือตั้งทุกวันนี่แหละ ทำคลิปยูทูบก็ผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะ คนเข้ามาในชีวิตเยอะแยะ ไม่รู้ดีหรือไม่ดี ตอนแรกก็ดีหมด พอโกรธกันก็ล้วนแต่ใส่ร้ายใส่ไฟ ก็คือว่า คันว่าข่อยเนรคุณผู้ใหญ่ใจดี ก็คือข่อยสองคนเท่านั้นที่รู้นิสัย ถ้าด้านนั้นผู้ใหญ่ใจดีมาเว้าให้ข่อย โดยที่ไม่ใช่เรื่องจริง ก็แสดงเขาก็เนรคุณข่อยคือกันเนาะ สิมาปั่นน้ำปั่นไฟแล้วใส่ร้ายข่อย แล้วให้คนอื่นมองครอบครัวข่อยเป็นคนบ่ดี ตัวเองอะดีไปหมด ตัวเองเป็นคนให้ ตัวเองก็ดีไปหมด แล้วทีนี้ล่ะ ผู้ตกกรรมแม่นข่อย คืออันคนทั่วโลกเนี่ยมาด่าข่อยว่าข่อยเป็นคนเนรคุณคน จริงๆแล้วน่ะ ผู้ใหญ่ใจดีกับข่อยสองคนเท่านั้นที่คุยกัน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่เวลาเขาพูดน่ะ พูดให้เราเสียหายออกสื่อชาวโลก ก็ในเมื่อคุณก็ยังกล้าพูดใส่เรา แล้วทำไมเราถึงจะไม่กล้าพูดใส่คุณ นั่นแหละ ความคิดของเฮาน่ะ เข้าใจบ่
แล้วเฮาก็บ่ได้เคยบาดหมางกับไผ
แล้วแม่เราไม่รู้จักคุณ แต่คุณก็มาเรียกแม่เราว่าอี อย่างที่คนอื่นด่าบุพการีของเราเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามีแต่เราด่าบุพการีคนอื่นเนาะ อันนี้ค่ะ เขาต้องเข้าใจเด้อ ก็คือต่างคนต่างด่า ต่างคนต่างแรง ต่างคนต่างใส่ร้ายใส่ไฟกัน ทุกคนย่อมอยากให้ตัวเองดูดีหมดเนาะ
สิ่งที่ข่อยเฮ็ดอยู่นี่ คือข่อยปกป้องตัวเองและครอบครัวเด้อพี่น้อง ข่อยบ่ได้มีแก้ตัวหยังทั้งสิ้น ข่อยเว้าความจริง
บ่ได้แก้ตัวแล้ว
แม่น
เวลาอยากนอนก็แก้ผ้านอน กูมีลูกออกมา จังได๋ก็สิเอาลูกออกมาอีก
ฮะ เสียงหยัง
เอาลูกออกมาขอทานอีก บ่โดนเด้อ เดี๋ยวก็สิเอาลูกออกมาขอทาน ชีวิตตกต่ำก็ต้องมีลูก แล้วเผื่อมีคนสงสารโอนเงินให้ใช้ หาตบทรัพย์ก่อน โอเค
บ่ อันนี้เว้าใส่หัวใจ
บ่แล้ว อีหลีหั้นแหละ เอ้า อีหลีก็มีคนให้อีหลีหั้นแหละ
เอา พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พี่น้อง สวัสดีครับ
บายค่ะ